เฮียเลี้ยงสายใหม่ให้มึงทุกรอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเปียก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตะวันตะวันตะวันเร็วเร็วตะวันเฮ้ยช่วยกันเร็วเฮ้ยตะวันไปเร็วเฮ้ยตะวันไป
ชุบเปื่อยจัด ทำไมวันนี้มันเสียงดังขนาดนี้เนี่ย
นี่ลองเอาแดงน้อยมาใช้บ้างครับจอดไป้นานสวัสดีครับผมเมื่อรอบที่แล้วไป
โอ
ลองตกปลาบึกดู
เออ
ติดใจเดี๋ยววันนี้จะไปอีกอยากลองใช้แรงเยอะกับมันแล้วอยากลองใช้ รอกที่มันไม่มีต้องเกียร์สายด้วย
อ๋อ
ไปขอยืมคันก่อน
ยืมคันก่อนนี่รถมึงจะสนิมแดกกูไหมเนี่ย จะเป็นบัตรทะยักไหมเนี่ยเฮีย
เป็นแดงน้อย ทั่วไทยครับคันนี้
อ๋อ
นี้ มาเยือนถึงบ้านให้พาไปตกปลาหน่อยครับ
อ๋อ นี่บ้านป๋า
นี่ ป๋าออกมาแล้ว รอบที่แล้วที่ฉันไปตีแล้วมัน ฟูแล้วก็
เออเออ
ตีแตกแล้วขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยววันนี้ลองใหม่
ลองดูว่าวันนี้จะพูดอีกเปล่า
งั้นเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ที่รถเรามาขึ้นคันนี้แล้วเดี๋ยว ไปคันนี้เลย
เออ
ไป
วันนี้เรามาลองตัวนี้กัน
อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ นี่เปล่าโอเลี้ยง
โอเลี้ยงอ่ะนางก็เจี๊ยบอ่ะ
เออ
อันนี้กาแฟ
by the best อ๋อนี่มีหัวเชื้อ
อันนี้กาแฟไทย
อ๋อบึงสำราญนี้จากบึงเลยวะเนี่ยป๋า
ใช่
เฮ้ยวันนี้มีสูตร
เอาเหยื่อบึงสำราญมาแต่เราไปเตรียมอุปกรณ์ของเราก่อน
อืม
เฮ้ยถ่ายคนจะไปถ่ายแล้วหมาโอเคถึงแล้ว นี่ก็เผื่อชุด spinning มาหนึ่งชุดมันก็เป็นรอก bait เป็นรอก jig สองตัว
ไม่มีใครมาเลยนะ
วันนี้เราเหมาบ่อ เหมาบ่อไปแล้ว
หมอบอก
เหมาแล้ว
เขาไปทำงานกันนี้
<laughs> ถ้าคนเยอะ เดี๋ยวอายเขา
อายเขา
จริงๆที่นี่มันคือบ่อตกปลากัปตันครับอยู่เส้นคลองเปรมประชากรข้างหน้าเปียก
ข้างหน้าเปียกเดี๋ยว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 
จะเป็นบ่ออย่างนี้เป็นบ่อแบบตกปลาบึกปลาสวายปลาเกมของคนชอบเยอะนั่นแหละ
อืม
ก็จะคิดค่าคันคันละร้อยห้าสิบจะมีฝั่งนี้ที่ตกปลาบึกสวายกับ ชิงหลิวสปิวปลานิน จะอยู่เป็นบ่อเล็กอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ เออแยกแยกไปตรงนู้นไง
ใช่
ไอหมานี่ก็ตามจังเลยเฮ้ย
เล่นกับมันตะกี้ไง นี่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  เจ้าแห่งท้องทะเลครับ
อืม
ใครก็รู้ว่าเทพเจ้าโพไซดอน ตัวแค่นี้เองอะตัวแค่นี้อัดปลาได้แบบ โหดร้ายมากเบรก โหดมากแต่ปลามันก็ดึกวืดวืดวืดได้มาหนึ่งแผล
อืม
แม่งกินคามือไงรอบที่แล้วอะ
อืม
ฟืด ฟึดเลย อันตรายมาก เอ็นตกปลาเนี่ยตัวนี้ ยี่ห้อ
เอเวท
เฮเวต เป็นเฮ้ยมีรูปทูน่าด้วยเขาไว้ตกทูน่าเลยปลาเนี้ยจะเป็นสองสองหน้าปลาตัวเดียวมีสองหัว
ปากพิการ
ถ้าใครเคยกินร้านโอมากาเสะญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนั้น <laughs> Made in ยู เอส เอ ด้วย
อืม
นี่แล้วก็มี spinning ยืมลุงพลมาอีกหนึ่งคัน
อืม
เผื่อมือใหม่ ได้อยู่
นี่ นิ่มดี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์กัน ชุดสายหน้าเราก็จะเป็นตะกร้ออย่างเงี้ยครับ
แล้ว
นี่ ตะกร้อวิ่งแล้วก็ตัวเบ็ด ประมาณเบอร์สิบห้าเพราะ เราเน้นปลาใหญ่เลย
โชว์เลยวันนี้เอาโชว์เลยล่ะ
อย่าพูดไป
เฮ้ยไม่มีไม่มีใครไม่เป็นไร
อ๋อนี่
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดออก
สองโอก็จะโหดร้ายไป
อืม
อันนี้ก็ต้องไปบึงสำราญเดี๋ยวเรามีแผนแล้วใครที่อยากเห็นเราไปตกบึงสำราญก็สปอนเซอร์มาได้นะครับ
น่าจะไม่มี
<laughs>
อย่าพูดไปเฮ้ย
อุ้ยคนพิมพ์มาเยอะกูไปบึงกูไปบึง
เออ
คันยังไม่มีเลยยังยืมเขาอยู่เลย
อืม
ไปงั้นเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ใส่หน้า แล้วผสมเหยื่อ ไปเจอกันทำไมมือต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ นี่ มาอีกแล้วครับมีแสบมือกันอีกแล้ววันนี้ เกียร์สายอีกแล้วแต่ให้พี่แย่งลอง ไม่ให้ลองอัดอัดสปินก่อน รู้ว่าปวดหลังเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้นะ ปล่อยให้วิ่งก่อนเลย
อืม
ปล่อยให้วิ่งเลยนะ เพราะว่าเรากอเอ็นมาใหม่
อ๋อ
ให้ให้สายมันไปเรียงข้างในก่อน
โอเคเทคนิคเยอะงงไปหมดขนมปังป่น เราไปตักน้ำอ๋อน้ำมี ถามว่าหัวเชื้อสำคัญไหมก็มีส่วนนะปลามันหลากหลายอะแต่หลักๆเราต้องใช้ขนมปังบ่อเพราะเขาก็ให้อาหารมันโดยขนมปังอันนี้พวกนี้แหละ
ไม่ใช่ที่เราใช้
มันจะคุ้นกว่า
ที่เราใช้ขนมปังบอกเพราะอะไร เขาไม่ให้เอาเข้า
เขาไม่เอาเข้า
เขาจะขายของ
ใช่เขาจะขายของเขาแห้งหน่อยคราวนี้
อืม ดีอันนี้ดีหัวเชื้อใส่เข้าไป
นี่เป็น
อ่ะคุก โกยขึ้นมาลูกโกยขึ้นมาอ่าโกยจากข้างล่างขึ้นมา
เอาทั้งถังเลยครับ
ใช่ทั้งถังเลย
ดูที่ว่าจะเป็นปลาหนังและหนังชีวิตหรือเปล่า
คิดว่าจะได้ไหมเนี่ยวันนี้
<coughs> ไม่พลาดอยู่แล้ว
โอเค
ก็วันนี้ก็น่าจะ บึกสักสามสิบโล
สามสิบโล
มีนะบ่อนี้มีนะ น่าจะมีถึงห้าสิบด้วย
อืม
โอเค
นี่เอากลางๆแค่เอากลางๆนะสามสิบไม่ต้องมา
แต่วันนี้มึงเอาสามสิบโลเลยเหรอ่ะ
สามสิบต้องมี
เจ็ดเค แล้วคนเดียวด้วยเนี่ยตอนนี้ทั้งบ่อเนี่ย
ใช่
ไม่กินก็รู้ไป
เดี๋ยว พอลงปุ๊บถ้ามีคนมาเขาบอกเขาแล้วไงบอกพี่พี่มาวันนี้ก็ไม่ต้องหรอกไม่ได้ปลาหรอกปลาอยู่ตรงผมหมดบอกแล้วท่องคาถาไปแล้วด้วย
โอเค
เขาก็เลยเดินกลับไป เนี่ยเจ้าของบ่อจะมาตีหัวแล้วเนี่ย
เลย โคตรเทพ
เฮ้ย
เทพแห่งแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเลยเหรอ
เออ
มันไหลถึงจีนเลยนะนั่นอ่ะ
ใช่
หน้าผมดูจีนตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โหเอายับเป็นแปลกยับ
<laughs> นี่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง นอกจากขนมปังอันนี้แล้วเราต้องมีฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์อร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
คือไว้เอาเอาไว้ตกปลา
เอาไว้ใส่นมข้นกิน เอาไว้เป็นติ้ง เบ็ดตัวล่างเพื่อให้ปลามันดูดอันนี้ดึงดูดปลาแต่จริงๆให้มันกินจริงๆคือนี่
อ๋อ ใช่ คือมันกินกินตัวนี้แหละ
ใช่
เดี๋ยวปั้นให้ดูรอบก่อนนะ
เอาแล้วอุ้ย
ไอ้ดูนะ
ครับ อุ้ยครับ
เฮ้ย
ครับแปลกๆผมว่าแล้วไงเอาไปแดกแล้ว
แล้วบึก
อ่าอันนี้ออกหน่อยหนึ่งเบ็ด เกี่ยวเข้าไป ทิ่มลงหงายขึ้น กลับมา คว่ำลง แล้วก็บีบตูหน่อยนึงชึบอ่า
ดูดเพื่อให้มันแน่นใช่ไหม
ใช่แล้วก็ขนมปังวางบนมือ ห่อไว้
มันเป็นชั้นนอกชั้นในไหมใช่ไหม
อ่าใช่ครับอย่างเงี้ย บีบข้างในให้แน่นไปเลยแล้วก็ค่อยโปะกำ โปะกำ แล้วก็มือประคองกดอย่างเงี้ยหัวกระท้ายตรงกลางให้ พองๆละ หนึ่งลูกเสร็จแล้ว
เฮ้ย ง่ายจังเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกูบ้างนะ
ดูว่า ยังเคี้ยวไม่หมดเลย ลูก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 
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองอันนั้น
ดูดูขวาเลย ตีง่ายจังวะ อุ้ยขามือแน่นอนถ้าเสียงเงี้ย
ลงหัวปลาเลยเมื่อกี้
แน่นไป
เสื้อกินเหล้าสูบบุหรี่ด้วย
ใช่
คิดว่าเป็นเดอะมีนก่อนแล้วกันตอนนี้ แบบไวๆ
แล้วทำไมต้องหยิบเชือกตัวนี้มาก็ไม่รู้
ก็สั่งได้ที่เพจ The Mean Collection นะครับ
ใช่
นี่
ไหนยังไง
ใช่ป่าวะ
บีบตูดเออ ถูก
ใช่ปะเนี่ย
เมื่อกี้ก๊อปก๊อปมาแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ เอาแล้วชั้นในแล้ว
โปะเข้าไปบีบ อืม
ไม่กลมด้วย
กำ เอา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 
ทำไมทุลักทุเลอย่างวะ อ๋อมือนี้
อ่าเอาขนมปังวางบนมือไว้
อ๋อ
อ่า
ปล่อย
เอาปล่อยเลย
เขี่ยไปก่อน
อืม
กำ วางนี้ กำ อืมระวางนี้โปะตรงนี้ นิดเดียวพอ พออ่า แล้วก็ค่อยๆ กดเบาๆนะเพราะอันนี้ขนมปังมันจะเหนียวไว้หน่อย
โอ้ยมันจะปั้นเป็นลูกนิมิตไงเนี่ย เอาแล้ว
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวจะแตกไม่แตก ทำไงแล้วนะครับป๋า ขออีกทีนึง
อ่า อ่าใช่
ที่ป๋าตีตรงไหนวะเนี่ย
เอาไม่เหี้ยเล่นละ
เหี้ยมัน เหมือนถ้าตกปลาใหม่อ่ะ
อีกอ่าโอเคไป
ไอ้เหี้ย
อ่อยครับ
ตัวเต็มหัวเลย กูว่าแล้ว
อย่าแตกด้วย
แล้วได้ปะเนี่ย
ฟูด้วย
ฟูด้วย
ฟูไหม
ฟูครับ
ถ้าฟูรีบแก้
เดี๋ยวแม่งคามือ เพราะมันมีติ้งอยู่ วันนั้นแก้ๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ดึง
อืม
ไม่กินคามือ
พื้น
องศาผิดไปหน่อย
อ
แต่สามสิบโลต้องมีนะวันนี้
ี โอเค แต่ต้องตีให้ได้ก่อนนะ
เหยื่อหรืออะไร ขนมปังหรืออะไร
เหยื่อ เหยื่อต้องมีสามสิบโล เฮ้ยสายวิ่งว่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
หลอนหลอน เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะ เอ้ยเมื่อรอบก่อน ป๋าบอกเป็นการตกปลาที่เหนื่อยมาก
นะ
ไม่ใช่ปลากินเยอะนะ เฮียเลี้ยงสายใหม่ให้มึงทุกรอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย ปิดยังไงปิดยังไงปิดยังไง
ดันขึ้นดันขึ้นอ่าปิดเสียง
ไอ้
โอ้ ค่อยๆไปปล่อยให้มันไปเรื่อยๆให้ให้มันเปิดจะเบรกกันนอนไปก่อนลูก ให้สายมันเรียงตัวก่อน
ปิดนอกไม่เป็น
เอ้า
อุ้ยอุ้ยฟูฟู
ทำไมวะเนี่ยป๋า
ไอ้กูฟู เยอะแล้ว
ทำไงวะเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรไม่ถูกเลย
กดเรื่องมา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอาอีกแล้วกู
เอาแล้ว
ดันนิดเดียวเองไงมันรุดหลุดมือไปเลย
ไม่ได้ตัวเนี้ยลื่น ไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้ว
เอาแล้วมึงแก้เมื่อกี้เอง
ไปอันนี้หนักกว่าเดิมอีก แล้วปลากินอยู่ด้วย
ไปแล้ว
ประสบการณ์ใหม่ของป๋าไม่เคยเจออย่างนี้หรอก
ของมึงนี่แหละ
เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
ไม่ได้แล้วฝัง
อืม
ฝัง
สายใหม่ด้วย
เราจะเอาขึ้นไง
อยู่ไหม
อยู่มันอยู่
เอาเหี้ย
หมด
ทั้งหมดไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ยวไอ้ไปเลย ไอ้ไปเลย
เอาเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
เอาโตขึ้นมาก่อน
เอาตัวขึ้นเอา
เอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเลย
เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง
ตัวไม่ใหญ่ แต่มือมือไปโดนไอ้ตัวนี้ไงโดนนิดเดียวเอง
อ๋อ จืดเลยอ่ะ
เออต้องตัดเปลี่ยนสายเลยป่ะ
ถ้าขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เวนแท้ๆเลย
มันมา
จะหล่ออยู่แล้วอ่ะ ฟู
โอ้ ลืมมันจริงๆมันใช้ยากอ่ะ
อืม
มันไม่มีตัวเกี่ยวปุ๊บมันก็พลืดไปเลย
ถ้าสปินอ่ะเรียบร้อยแล้วสบายแล้ว สามสิบโลต้องมีไปแล้วก่อนสามร้อย
อันนี้เป็น
สวาย อืม
โอ้
อืม
จริงๆเมื่อก่อนบ่อตกปลาโคนหมิงอะ
เออ
ไซส์นี้คือไซส์รับแขกอะ
ไปรับแขกเลย
มันไปเปิดเป็นร้านอาหารป่าใช่ไหมแกแต่ตอนเช้าใครอยู่ไส้คลองสี่ ไปกินข้าวได้
ไหนอะสามสิบโลไม่เห็นเหมือนที่คุยไว้
โอ้โห ตัวแรกสามสิบเลยเหรอ
สามสิบโลเลยเอาอันนี้รับแขกอ่ะอันนี้รับแขกอ่ะ
ยังไม่ได้วอร์มเลย โอ้ตะกี้ถ้าสามสิบกินจริงลอกไปกับน้ำแล้วนะ
อันนี้คือ reception เหรอ
ใช่นี่รับแขก
รับแขกเหรอ
ไปแล้ว
อะไรไปแล้ว
สายไปแล้ว
ปลาหรือเอ็น
โหมึงบาปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทิ้งอย่างเดียว
หนึ่งอัลบั้ม
คือ
จานมารับแขกเลย ปลากิน
สวัสดีครับ
วัดแล้ว จะจะปรับเบรก แม่งพลาดปุ๊บแม่งฟู เละเทะทั้งทั้งม้วนเลย <coughs> ไม่พลาดอยู่แล้วบึกสักสามสิบโล
เรียบร้อยแล้วหนึ่งม้วน
กะก็เดี๋ยวเอาคันป่าแล้วเปลี่ยนเป็นรอบพี่อะพอพวกมันมา
เจอกันอัลบั้มหน้า
นี่
<laughs> ม้วนสายเล่นไปก่อน ยุ่งเหมือนสายไฟฟ้าเลย
อันนี้ยิ่งกว่าอีกอ่ะ
นี่ฝากจานต้นซื้อมาเขา มันน่าจะได้ใช้เยอะ
โหนี่ไปเหมามาเหรอเขาบอกมาแค่ซองเดียวนี่กะขาดเยอะใช่ไหม
ก็เผื่อไว้ใช้แมตช์ต่อๆไปได้ครับป๋าไม่เป็นไร
อ๋อ
ปากกามาแม่งขาดตลอด
ที่หลังอ่ะซื้อเอ็นมาเผื่อดีกว่า
ไม่รู้ไม่งั้นได้เอามา
หมดเลยเนี่ยหมดสปูลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม้แรกเล่นสปาเหงื่อตกแล้วอ่ะ
อุ้ย ไปสปินแล้ว
เฮ้ยอันนี้ กลับจุดสุดเริ่มต้นก่อน
แล้วสปินฟู่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วอ่ะ
นั่งเฉยๆเลยนะ
กลับมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมอ่ะกู
มาถือกล้องเลยนะ
ไป
ไม่ใช่ ไม่น่าจะพลาดนะ
อยู่ที่จะแตกไม่แตกแค่นั้นแหละ นิดหน่อย ตีจะไม่เป็นแล้วลอกสปินเนี่ย
อ๋อเบสเป็นอะไร
เบรกก็ไม่เป็น
สามสิบโล
เฮ้ยอันนี้คือ
จากบ้านถึงนี่
สามสิบโลต้องมี ตั้งไงวะ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเอาเลยอ่ะ นี่
วัดเหมือนกลัวเจ็บอ่ะ วัดเหมือนกลัวมันเจ็บอ่ะ
โอ้ย
ไปอีก ไปอีก
สามสิบ
มือซ้ายด้วย
สายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ เฮ้ นี่แหละสามสิบโล
เฮ้ย
โหอยู่นู่นแล้วกูมั่งนี้อ่ะ
สายมันไม่ใหญ่ไง <laughs> ไม่กล้าบิดเยอะ โอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
สามสิบโลของกูมาแล้ว
อืมเป็นคล้ายๆบึกเหมือนกัน
ว่าบึกตัวเนี้ย เสียนบึกไง
เป็นเซียนเลยอ่ะ ไกลยังเนี่ย
ใกล้ละ
หมดแรงแล้ว
ใกล้หมดแรงแล้วจริงมือมือแบบ ยุบยิบยุบยิบแล้วอะ
อะไร
หวาน
โอ้โหแล้วบอกสามสิบโล
รวมกันทั้งสามตัวสิบตัว
เฮ้ นั่นแหละที่ผมพูดไว้
อืม
สามตัวนี้ก็สามสิบแล้วนะ
คือผล คือผลรวมเหรอ
ผมรวมผมรวม
โอ้
เฮ้ยมีเบ็ดสองตัวว่ะ ต้องระวังนะ มีเบ็ดเก่าของใครก็ไม่รู้ตัวนึง
มาแล้ว
จริงคนละเรื่องกับลอกฝาเลยอะ พอ มาตรงงานปุ๊บแม่งอัดอัดง่ายเลย
อืม
ที่เราหลายตัวแล้วอ่ะต้องอยู่มือข้าง
นี่ของเราหลุดแล้วแต่ยังมีตัวหนึ่งเพี้ยงที่ปากอ่ะ
อ้าวมีของเก่าเหรอ
เออช่วยช่วยมันปลดไป เฮ้ ตัวที่สอง
ฮะอะไรนะอุ้มหน่อยเหรอ
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยเหรอโอ้กูอุ้มหน่อย
อุ้มอุ้มและเลียด้วย
มาแล้วครับ ตัวที่สองจากรอกสปินนิ่ง
สามสิบโลถ้ารวมกันสิบตัวนะฮะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเลย
ถึงปะ ในกล้องถึง
ในกล้อง
ในกล้องถึง
ไป
หนาอยู่
นี่บาบอส่วนมากตกแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละ
อืม
พอใช้ลอกป่าตกกับ ลอกสปินนิ่งอะปลาไซเนี้ย
คนละเรื่องเลยอ่ะ
คนละเรื่องเลย
เฮ้ยเธอได้เยอะสองตัวแล้วนี่
ใช่ตอนหน้าแหละให้พี่เอี้ยง
เอ้ากูแล้วเหรอ
ดูแขนเนี่ย
อืม ไปแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เนี่ยพอปลากิน ดันขึ้นก่อนดันปิดนี่
ดัน อ่า
แล้วก็ จึ๊กแค่นี้พอ
ตะกี้มือนิ้วโป้งอ่ะผมไปโดนไง
เนี่ย แล้วเวลาเราเยอะปลาปาก นิ้วอ่ะ แค่แค่นี้พอ
เนี่ยแหละที่ยากมาเลย
อุ้ย เอาแล้วไปดิไปสิ
เขาเขาปรับไว้ให้แล้ว
ไปสิเร็วๆ เอาแล้วเอาอีกแล้ว
สามสิบไหมป่ะ
ไม่ถึงหรอก
ครับจุงมาเป็นหมาเลยอะเนี่ย
มาง่ายเลยอ่ะ
ง่ายเลย
ขนาดตีคู่ลงโป๊ะ
อุ้ยแป๊บเดียวมานี่แล้วอ่ะ
คามือหูต้องสาง
ใช่
แทบไม่ทัน
วินาทีกว่าเองแป๊บเดียวมานี่แล้ว
นี่ดิ
ลงดันก่อน
งัด งัดหัวลอยเลยแต่คำนี้
เออ คนละเรื่องเลย
สามสิบแล้วครับ
สามสิบแล้ว มันเก่งจังวะ
โอ้ ใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
กระจายเลยว่ะ
เดี๋ยวปล่อยโอ้ยหนุ่มเอ้ย
กูมันทำอะไรผิดครูวะเนี่ย
ก็สามสิบแล้วไงเอา
เออ
ฉลองเฉลิมฉลองให้
อ๋อ
บ๊ายบาย
เมื่อกี้มันปรบมือให้ไงมีปลาปรบมือให้ด้วยเฮีย
อย่างงี้
อ่า อ่ะไป เลี้ยวไว้เลี้ยวไว้ เออ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รีบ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  รีบรีบ
กินเลยกินเลย
นิ้วอย่าออกห่างจากไอ้ สปูนเพราะสายมันเด้ง มันยังใหม่อยู่
นี่
อ้าว
อ้าว
เอียงมา
อะไรอ่ะ
น่าจะเกี่ยวหลัง
อ้าว
อ้าว
หรือมันกินนอนไม่รู้
โดนเหรอ
อ๋อ
ไม่โดนอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นจับง่าย
จานเยอะเลย
เออ
เฮ้ย
บอกว่ามาตกบึกสวาย จันต้นกดนินมาแล้ว
โอ้โห
กดปลาหน้าแดกไปแล้วดิ
ใหญ่เหี้ย
โอ้ย
เหี้ยยังใหญ่
ใหญ่เนี่ย
บึกเลย
หน้าทอดว่ะ เนี่ยเมื่อกลางวันเนี่ย
เบ็ดไม่มีเงี้ยงเลยนะ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
นี่แต่แม่งใหญ่
ใจ
อืม
ใหญ่หนาบักเลย
นินจำต้น
มาไงวะนะ
โลกว่า
เอาน้ำคืนได้ไหม
เฮ้ย
โลกว่า
แล้วธรรมดาแล้วแรกน้ำเขาไปหยิบอะไรล่ะไปกับซี่โอ้เขา
เออ
หยิบมาถาม
ไม่รู้อ่ะบอกแรกนะ
ไปหยิบโค้กไม่เฉยเขาเอาน้ำเปล่า
ก็ปลาสามโล
บอกแรกน้ำเปล่ากูไปหยิบเป๊ปซี่ไอ้โค้กสองขวดขวดลิตรแล้วก็น้ำเขียวขวดนึงเขาบอกไม่ใช่น้ำเปล่า
เกี่ยวอีกขวดนึง
อะไรอะไรอะไร
ยังฟูอยู่เลย
ไปแล้วมันไปแล้ว มันช่วยดึงสายไงมันรู้ว่าฟู่
เอ้า
หมดหมด
กินตอนสายผู้เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เพิ่งตีไปเอง
เอ้า
เอาเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
ไว้ก่อน
นี่
เอาอีกแล้ว ขึ้นน้ำแล้วตัวไม่ใหญ่
โอ้ยโคตรไกลเลยโอ้
แม่งไกล มันดึงออกไปไง
เออแป๊บเดียวมาแล้ว
งัดอย่างเดียวคันนี้
อุ้ย อุ้ย
ไอ้นี้
มาแล้ว
ไปดูเดี๋ยวปลายคันยังไม่กระดิกเรือเลยเฮ้ยใหญ่อยู่นี่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อุ้ยป๋าเปียก
โอ้อาบน้ำมาแล้วนะ ตั้งคันขึ้นอ่า
เรียบร้อย
ทั้งตัวปล่อยย้อนย้อนย้อนการลงเออ
เฮ้ยสิบบวก สิบบวก
ว้า
มา โอ้ยอย่างอ้วนเลยตัวเนี้ย
เรียบร้อยครึ่งตัว อือหือ
อุ้มหน่อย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 
หาย
อะไรนะเอเวตทูน่า
อืม
แทบไม่ต้องออกแรง
เมื่อกี้ยังอยู่ไกลๆอยู่เลยนะ
เออ
วุดวุดวุดมาถึงแล้วอะ
เนี่ยไซส์สิบไซส์สิบ
ใหญ่มาก
แต่อันเนี้ย
เปียกมาก
เปียกเลย
ฝากไปเล่นน้ำทำไมอ่ะ
<laughs> แกงป่าแหละ
เออ แกล้งกันได้แล้วไงปล่อยเอาไม่เป็นไร
โอ้สิบกว่า
โอ้โห
จับจับตั้งขึ้นหน่อย
จับช้อนช้อนเออ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโดน
เหี้ยแม่งโคตรหนาเลย
เฮ้ยตบตบมือให้มึงอากู
ไอ้หนูเดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำหยุดกัน
อุ้มตรงๆเลยอุ้มตรงๆเลย
อุ้มไม่ได้
ฮะ
อ้วนเจ็บหลังอยู่
เหรอ
นั่งยองๆอ่ะ
เยอะปลาไม่ค่อยเท่าไหร่นะเอาปลาลงเอาปลาลงคืนอะเมื่อย
เออ ดิแดงเลย
อืม
ตีขา
อาบน้ำให้ป่ามั้ง
นี่ เปลี่ยนที่ตีหน่อยกินเลย
มันไปกินขี้เป็ดตรงนั้นน่ะ
<laughs> เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
หลุมอยู่ฝั่งนั้นหลุม
คามือคามือ
<laughs> คามุยอ่ะ
มันเกมันฟู่ไง
เฮ้ พักนะ มันไม่กินสปินนาทีให้พี่ยังเยอะเอ้ย
อุ้ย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 เอ้ยอะไรอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเอาอุ้ยเอาแล้ว
ดันดันเสียงมาก่อนไอ้ดันขึ้นมาก่อนอ่ะดันขึ้นมา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ดันขึ้นมาอีกแก๊กนึง
ปึ๊บ
อีกอ่าปิดเบรกลง ปิดเสียง ดันขึ้นมา ดึงขึ้นมา
อ๋อมันแข็งหน่อยใช่ไหม
อ่าวัดหน่อย จึ๊กทีนึง
นี
เออ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
โอ ย
เอ้ย
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำฮาตกน้ำฮาเลย
ขานตกไม่ได้คนตกได้
<laughs>
ไอ้
หลุด
อุ้ยหลุด
เดี๋ยวหลอกล่อไว้ก่อนฝั่งเนี้ยรู้แล้ว
หลุด เอาแล้ว
หลุดครับทุกคน
หลุดหรือขาด
มันเหมือนจะขาดนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าว นี่เราก็เดินมาถึงซุ้มที่สิบสาม
อ้าวเฮ้ยปลาแดกแล้วเฮ้ย
อ้าวปลากินแล้ว
เฮ้ยปลาแดกแล้ว
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังเอาเฮ้ยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยระวังสู้เฮ้ยระวังสู้เฮ้ย
อันนี้
ระวังระวัง
อันนี้
ระวังเร็วเร็วระวังเฮ้ยเฮ้ยตะวันหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า
แล้วมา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 แล้ว
หลุดหรือเปล่าไม่สติมึงอะหลุดหรือเปล่า
ตั้งตั้งคันตั้งคัน เอาเอาคันปักปักนี้ไว้แต่งัดขึ้นเลย งัดขึ้นเออคันสูงหน่อย
เดี๋ยวนะเขาเยอะกันที่ไผ่ที่ที่ยืนแดกขนมชิวจัด
น่าจะเป็นไอ้นี่ว่ะ ระวัง
โอ้โหไม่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 ค่อยหาแดกกันเลยเน้นเสียงกันเนี่ย
เออ ไม่เล่นเลยเหรอไม่เอาอะไรเลยเหรอ
เออ
Come on bro.
มันไปนู่นแล้วนะอุ๊ด เว้ยโอ้ยมันจะไปสุดสายได้เฮีย บ่อแล้วไอ้อุ๊ด